ยอมใจน้องเลยนะครับสำหรับน้องน้ำแข็งไส กระถาง 6 นิ้ว แต่ดูขนาดใบสิครับ โอ้โห น้องเป็นบอนประเภทใบใหญ่มากๆเลยนะฮะ นี่ สีก็ถ้าดูตามความเป็นจริงเนี่ย สีของจริงจะสดกว่าสีในกล้องนะครับ สีในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มองจากกล้องเนาะ แต่ถ้ามาเห็นต้นจริงของน้องจะสวยกว่านี้นะครับ น้ำแข็งไส ต้นแม่ต้นหลักนั้นผมก็ได้เอาหัวไปแล้วนะครับ เก็บหัวน้องไปแล้ว ถือว่าหัวใหญ่พอสมควร นี่ก็ให้ดูประมาณนี้ ส่วนจำนวนนะครับ เดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้ทำนะ ผมก็จะเอาต้นนั้นแหละมาจัดการให้เรียบร้อย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ฤดูหนาวนะครับ ไม่เหมาะที่จะทำจำนวน ผมก็เลยรอให้บอนสีเนี่ยผ่านช่วงฤดูนี้ไปก่อนนะครับ นี่ก็ให้ดูเฉยๆนะครับว่า <laughs> น้ำแข็งไสประมาณนี้นะครับ ใบจะออกสดๆกว่านี้เนาะ โอเค